สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องขอต้อนรับสู่รายการอีสานพาเพลินรายการรู้คุณเพิ่มภาษาอีสานนะคะอยู่ในส่วนอีสานพาชิมอีกแล้วพี่น้องค่ะบอกเลยว่าอุ้ยมีหอดหมากัดกันบอกเลยว่าพี่น้องมื้อนี้เป็นอาหาร
ชั้นสูง
สั้นสูงเป็นอาหารสั้นสูงเป็นอาหารแบบคุณหนูเป็นอาหารจากสวงสวรรค์อาหารจากฟากฟ้าสำหรับพี่น้องค่ะมื้อนี้ค่ะพี่น้องเป็นเมนูที่หากินยากเป็นเมนูที่มาปีละเทือเป็นเมนูที่มีเงินบางครั้งก็บ่สามารถสิได้กินเพราะว่าเป็นเมนูที่ค่อนข้างหายากหายากจังไหนปฏิพี่น้องเวลาหาต้องแงนข้อขึ้นไปสูงๆวันนี้พอเห็นแล้ววันนี้วิธีการเอาพี่น้องขาเขาก็ต้องเซิงมีฮอตเป็นการแสดงร่ายรำนั่นก็คือการเซิงแหย่ไข่มดแดงสิสาธิตเบิง
จริงเหรอ เอา
เอาเขามีนะคะ
ก่อนจะอันนี้ก็ต้องแหย่เอาต้องเซิงก่อนเหรอ
บอกมันเป็นการแสดงเซิงแหย่ไข่มดแดงแต่ว่าเวลาแหย่เนี่ยเขาก็ต้อง
อ๋อเป็นการแสดง
เอาไม้สาวใส่กระท่อแล้วก็แยงซี
นึกว่าก่อนจะแหย่ต้องแสดงก่อน
แง่แง่แง่ แง่มันบอเอ้าแล้วแต่ผู้ใดอยากแสดงให้มดสมเบิ่งก็ได้เด้อล่ะบ้านข่อยเอิญว่ามดสมทั้งไหนเอิญว่ามดอะไรบ้างนะคะบ้านเอิญว่าไข่มดสมค่ะแง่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 บอแล้วบัดนี้พอมาเอาสินะจ๊ะอันมันสิแม่มันสิกัดบัดนี้แม่มันสิกัดแขนกัดขานู่นนี่นั่นนู่นนี่เขาก็ต้องแบบฟาดออกโอ้ยเลยพี่น้องค่ะเพื่อประการมาเสียเวลาไปเบิ่งแล้วว่าเฮ็ดจังใดหน้าแซ่บขนาดไปเบิ่งแล้วพี่น้องค่ะว้ายความแซ่บของมันอยู่หม่องนี้ได้พี่น้องค่ะเอาตอนปลาแดกนี่มาละลาย
เขาเรียกว่าตำปลาร้าละลายแม่น้ำค่ะฮ้อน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 มือจะนอนพี่น้องกระเทยกับความฮ้อนแล้วค่อยถือกันเด้โบท็อกเอ่ยฟิลเลอร์เอ่ยซิลิโคนเอ่ยอะไรเอ่ยสิ่งแปลกปลอมมันสิละลายเด้พี่น้องขั้นตอนต่อไปขาดบ่ได้เชิญเอลซ่าค่ะเกล็ดหิมะลงไปเลย เออความแสบของมันอยู่หมองนี้เนาะพี่น้องเนาะเขามีความนัวและความนัวและขั้นตอนต่อไปคือขั้นตอนที่สำคัญมากๆก็คือต่อไปนางเอกของเรา
ก็คือไข่หมดพี่น้องเอ้ยใส่ลงไปเบอร์ใส่ทุกเม็ดอย่าให้เหลืออย่าให้หล่นนะคะเพราะว่า
ของล้ำค่า
เป็นอาหารสั้นสูงอาหารล้ำค่า
แล้วก็คนอย่างละมุนละม่อมนะอ้ายน้องก็สิโรยองลงเองลางซะ
และขั้นตอนสุดท้ายนะคะพระเอกค่ะมาหันสนางเอกเราวันนี้ก็ต้องพระเอกผักหวานนี่บึ้มลงแบบเบอร์เอ้ยคุณน่ะแบบยั่วๆค่ะคุณผู้ชมคุณน่ะมันสิบ่เป็นตาแซ่บจังได้เดี๋ยวนี้พี่น้องนี่แล้วก็กดน้องนิดหนึ่ง
โอ
ป๊า
้
ด
ย
ป๊าดสิโถพี่น้องเอ้
โอ้ย
ย
อื้อหือ
ว้ายพี่น้องคะเพียเป็นยังไงบอกไปน้ำลายแตกจวดจวดอยู่พี่น้องคะมันเป็นอาหารแบบว่า หากินยากคันอยู่พัทยาแห่งหากินยากพี่น้องเอ้ยปีละเทือเขาออกมาให้รับประทานนี่ไข่มดนี่แหม พี่น้อง อ้ายว่าหันตอนเฮ็ดไปกับน้ำลายแตกสวดสวดปลาแดกที่ใส่กันแบบเลิศเห็นปะเขาใส่ปลาแดกไปเป็นโตๆเอาไปต้ม ละลายเนื้อปลาแดกลงเป็นเคล็ดลับความนัวแบบคูณ2คูณ3คูณ4คูณ5เข้าไป สิให้เลิศอุ้ยพี่น้องทึ่งเหือแตกทึ่งอยากข้าวเหนียวต้องเน้นข้าวเหนียวแบบเลิศๆจ้ำลงไปเนาะพี่น้องนะ จ้ำน้ำแบบยั่วๆนี่ ปั้นข้าวเหนียวแน่นๆตัว แบบคนอีสานน่ะ นี่ ปั้นจังซี่ ก่อนปั้นมือใหม่เขาก็ต้องสะอาดสะอ้านเด้ นี่อันนี้การันตีว่ามือไม่ได้ไปเล่นขี้ตมมานะคะเพราะข้าวเหนียวไม่ติดเนาะ นี่ปั้นแน่นๆนั่นสิเด้ นี่ ผัวเขามาบนไกลๆบ่นี่ จุ่มบ่นี่จุ่มน้ำ ว้าว นี่สิคือแซ่บที่สุดเอาจุ่มน้ำปุ๊บนี่เน้น สดน้ำ โอ้ย พี่น้องเอ้ย ซ้ำได้ขึ้นสวรรค์
โอ้ย
โอ้ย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  พี่น้องเอ้ย อยากให้มากินน้ำกันให้สูง จะมันแซ่บจะมันนัว จะมันปัวจะมันเปะ โอ้ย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  นี่กินแบบ อีสานขนาดแท้นี่ปั้นข้าวเหนียวจุ่มน้ำ
บับ กินต่อนให้เบิ่งแหน่
แป๊บหนึ่งกำลังแสบแบบนี้ บ่ต้องห่วงตอนหนักกินแน่นอน ตอนนี้ขออนุญาตตักจากอันนี้ นี่ เขามีการคัดสรรเอาไว้ นี่นะฮะอ่ะเพราะว่าอันนี้ อุดมไปด้วยไข่มดค่ะ เป็นก้นหม้อนะ นี่ อุ้ยผักหวานนี่ใส่แบบเวอร์ๆต้องเป่าดีๆได้พี่น้องมาจะลวกปาก นี่ ขออนุญาตเป่าก่อน คำใหญ่มาก ต้องเป่าทุกซอกทุกมุมแล้วจ้ะเพราะว่ามันคำใหญ่มันอาจจะมีความร้อนอยู่ลึกๆมันอาจจะลวกปากเราได้ ดุจดิวพร้อมแล้ว ทุกคนพร้อมไปพี่นะ เฮ้ยพี่น้องผักหวานใส่ไข่มดแดงไข่มดแดงใส่ผักหวานปลาแดกแบบนัวๆแบบเลิศๆเอาแน่น เน้นให้รับชม
อือหือ
พี่น้องเอ้ย <laughs> หัวมันเป็นอย่างนี้ หน้าปัวตอนนี้คือแบบว่า หิวมาก
เตรียมข้าวสวยไว้แล้ว
เนี่ย ปั้นแน่นๆ จุ่มด้วยเดี๋ยวมากินแบบนี้มีผู้ไหนมากินแบบนี้นะเอา นี่
อย่างนี้เอาตอน
เอานี่ โอ๊ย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  ปังไม่ไหวปังไม่ไหว
ปังมากแม่
ปังแบบบ่ไหวแล้ว ขออนุญาตนะคะ ใส่ไม้ใส่มือเนาะกินคนเดียวใส่มือเดี๋ยวล่ะพี่น้องมันจะบ่แซ่บ นะฮะ นี่ โอ๊ย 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 โอ๊ย
โอ๊ย น้ำลายแตก
ไม่มาอีกว่าตะลิงบ่
นี่คือแตกที่สุดอะเพราะเป็นเมนูที่
เป็นเมนูที่ผัว request
อีฟอยากกิน ไข่มดแดงนี่แบบ ไปเหมามาเลย
ไปมองมาเบิด400ไข่มดแดงนะ
<laughs>
หมอนี่เบิด เกียบพันอยู่เด้อ
เออ จำ
โอ้
อืม
ไป
แซ่บบอก
คิดว่าแซ่บบ่
หลายหลาย
โอ้ย พี่น้องเอ้ย เป็นอะไรที่โพดโพบักโมบักแตง ที่สุด ในสามโลก กินนะตอนนะโอ้ย
อันนี้ทำแบ่งคนทั้งร้านนะครับ
โอ้ยกินผู้เดียวบ่เบิดดอกจ้ะ หลายโพด นี่เอานี่
แบ่งปันความแซ่บ
แบ่งปันความแซ่บความนัวให้กับทุกๆคนได้รับประทานน้ำกัน นี่ นี่ น้ำหูน้ำตาไหลเลยเด้นี่พี่น้อง
โหเหงื่อออก
มันฮ้อนไหม อากาศก็ฮ้อนสดอันนี้ฮ้อนๆโอ๊ย ตีกันเนี่ยครับ โอ้ยสุดๆ
ต้องจุ่มไว้พักหนึ่งใช่ไหม ให้ข้าวเหนียวมันดูดน้ำ
เทคนิคการปั้นข้าวเหนียวแล้วจุ่มลงไปอ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตเกี่ยวเบิร์ด เทคนิคการปั้นข้าวเหนียว เราจุ่มลงไปนี่ต้องปั้นแน่นๆเพราะถ้าเกิดเราปั้นไม่แน่นน่ะ ข้าวอ่ะมันอาจจะละลายลงไปในแกงได้เพราะฉะนั้นเราต้องปั้นมันแน่นๆนี่สิเวลาคนอีสานเรากินเนาะนี่
อ๋อ
ปั้นจังซี่เลยปั้นแบบแน่นๆจังซี่เลยเพราะเวลาจุ่มลงไปแล้วนี่ คำข้าวนี่มันสิแน่นข้าวเหนียวนี่ แน่นแบบนี้บ่จุ่มลงไปจังไหนก็บ่ละลายแต่อย่าจุ่มโดนโพดได้จุ่มโดนโพดก็ละลายคือเก่านี่เบิ่ง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นั่นย่านละลายย่านละลาย นี่ อ้ายสดแต่น้ำกันนัวคักนัวแน่พี่น้องเอ้ย เน้นตอน เน้นตอนเน้นตอน
ดูเหงื่อที่คอ
อาจจะมีการสืบขี้มูกจังหน่อยเพราะว่ามันเผ็ดเด้อจ้ะเด้อ อย่าบ้ากันเด้อพี่น้อง
อืม
ผู้ใดมักหอมแดงเป็นหัวต้มแบบนี้ได้
หนูชอบมาก
หัวข่อยมักแห้ง พี่น้องลองจินตนาการเด้อจ้ะว่า เฮ็ดแกงจั่งสิ กินอยู่แบบ กินอยู่เถียงนา หลับตาและจินตนาการตามสิ่งที่ดุจดิวเว้า เป็นเถียงนา เถียงนาน้อยเด้อบ่แม่นเถียงนาใหญ่ เถียงนาหน่อยๆอยู่กลางทุ่งนา มีข้าวเขียวๆ หอมกลิ่นใบข้าวได้ยินเสียงลมพัดใบข้าวเป็น แล้วกินอันนี้กินแกงไข่มดแดงใส่ผักหวานนี่พี่น้องเอ้ย ความสุขอีหลีความสุขที่แท้ทรู ขนาดกินอยู่นี่กินอยู่ป่าปูนนี่ยังแซ่บขั้นกินอยู่ป่าเขานี่พี่น้องเอ้ยมันคือสิแซ่บคักหอมขี้ตมหอมใบข้าวเสียงลมพัดลมพัดเย็นๆเสียงนกฮ้องจิ้งหรีดว้ายตะกะตอกตะกะแตน กับแก่ห้องบ้างอะไรบ้างพี่น้องเอ้ย เฮ็ดหยังจังไดมันสิบ่แซ่บเนาะความสุขของบ้านเฮา แซ่บ แซ่บและปังมาก พี่น้องค่ะ เชื่อว่าหลายๆคนอาจจะเบิ่งคลิปนี้บ่จบ เพราะว่าต้องออกไปตลาดไปหาซื้อไข่มดแดงหรือไปหาซื้อหยังมาแกงกินก็ได้เฮาก็ต้องซอยแล้วล่ะพี่น้องคะเพราะว่าผัวข่อยนี่เริ่มบ่ไหวแล้ว ก่อนจะจากกันไปเราก็ต้องสอย มื้อนี้เฮากินไข่มดแดงเฮาต้องสอยไข่มดแดง สอยสอยสอยพ่อแม่พี่น้องฟังสอย ผู้สาวส่ำน้อยบ่ฮู้จักไข่มดแดง บัดพอถืกผู้ชายจับแทง อ๋อ มันบ่แม่นไข่มดแดง มันคือหอยโอนโตน อันนี้กะสอย สวัสดีค่ะ ฟ้าวจบพี่น้องผัวอยาก